สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนให้ได้รับทราบกันนะครับ ก็พรุ่งนี้แล้วนะครับ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐก็จะโอนเงินนะครับ หนึ่งพัน บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้นะครับ ก็สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เช็คสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยี่สิบสอง มกราคมนี้นะครับ ก็เตรียมรับโอนเงินช่วยเหลือนะครับ ตรวจสอบรายละเอียดใครได้สิทธิ์บ้างนะครับ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่กรมบัญชีกลางนะครับ ภายใต้กระทรวงการคลัง ได้จบโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ รัฐได้อนุมัติจ่ายเงินเพิ่มนะครับ สองร้อย บาท ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ และได้อนุมัติเพิ่มเติมอีก สามร้อย บาท ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนะครับ ล่าสุดนะครับ กรมบัญชีกลางได้โอนเงินเยียวยาให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านรายไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบแปด มกราคมนะครับ และนะครับพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ และก็สะสมในเดือนถัดไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ถึงเดือนกันยายน สองห้าหกห้า นะครับ จากจำนวน แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการเป็นจำนวนเงินนะครับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน สามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ ก็อย่าลืมไปกดเงินนะครับ หนึ่งพัน บาทมาใช้กันนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารการเยียวยาจากรัฐบาลนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ